ช่องไหนที่ไม่กดให้
ซ่องคนริมมูน
คนริมมูน
แม่นครับ ครับกะมาพ่อบั้งไฟบ้านเจ้าของครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ลูกเจ้าพ่อภูดินครับจะมาจากอำเภอราศีครับราศีสไลด์ครับบ้านเพิงครับบ้านเพิงครับ นี่อายเราก็กำลัง
เริ่มตอนต่อ
อ่าล่างอยู่ครับ ล่างแล้วเราบ่ครับอาย
ยังยังยัง
โอ้กำลังสีล่างครับ
บังแรกไปแล้ว
บังแรก จุดแล้วครับได้ได้เท่าไหร่ครับอ้าย
หกสิบสอง
โอ้สามร้อยหกสิบสองครับถือว่าใส่ได้แล้วครับ
เงินสร้างปัจจัยสร้างน้อยผ่านโลดเพิ่นบ่เด้อ
นี่ครับฝากไว้แน่ครับฝากไว้น้ำแน่
ขั้นตอนการตกแต่ง
ผ่านไปแล้วบังแรกครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ของทีมงานลูกเจ้าพ่อภูดินครับบ้านเพิงเข้านี่แหละครับ
สมบัวนะครับ เดี๋ยวผมไปตาบอกไปคนนะครับ
ขนาดหนาครับ
นะครับนำออกมาจุดที่ท่านพี่น้องเด้
กำลังสีล่างครับ
ขยายออกไปนะครับเรื่องในนาทีการงานไม่ได้เอ้ย เป็นสิ่งใดล่ะสมความมุ่งมาปรารถนานะครับ
ครับกดติดตามครับกดติดตามครับเดี๋ยวตอนเพื่อนจะเอาบังไฟขึ้นฐานเราจะมา พอกันไหมครับ ครับสำหรับบังไฟบ้านผมนะครับตอนนี้ก็กำลังลงลงนมครับ อ่าคิวต่อไปครับคิวต่อไป สำหรับลูกเจ้าพ่อภูดินครับบ้านเพิงบ้านบ้านเพิงเฮาครับ บ้านเพิงเฮาครับ นี่ครับกำลังลงนมครับ
แต่ดีแต่งงามครับแต่งมาตรฐานเป็นฝ่ายลงมานะครับนี่คือที่ว่าก่อนมา
เอาใจช่วยครับสำหรับพี่น้องบ้านเพิงเฮาครับ พี่น้องบ้านพึ่งอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษครับ
มักจังกินเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเดียวกันครับ ช่องนี่แหละครับ
เหลืออีกสองบังสุดท้ายนะครับ
บ้านเดียวกันครับ
นี่แล้วนะครับ
คนริมมูนนี่แหละครับ ครับกำลังสีลงนม
หลังจากบางทีระยะออกไปนะครับทีมงานเจ้าพ่อผู้ดินนะครับเคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานเลย ที่เรียงทยอยถอยลงมาแล้วนะครับบอกเจ้าที่ไหวเจ้าฐานนะครับลูกหลาน ขอฝากคือฝากเสียงนะครับ
คนริมมูนครับ
ลงซา
ไปติดตามเด้อ
คะแนนได้เยอะๆ
คนริมมูนไปติดตามเด้อ
ก่อนนะครับ
แม่น ครับกะเคลื่อนตัวทันแล้วครับ สำหรับเจ้าพ่อภูดินครับกับบังไฟบ้านผมเองครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้กลับมาสองบังนะครับเนาะสำหรับเจ้าพ่อภูดินครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วครับบังบังแรกครับ
ไอ้สนแม่งได้นี่คือเก่าวะ
เป็นบังไฟหางขาดนะครับเด้อจับเล่านะครับ เป็นบังไฟหางขาดนะครับจับเล่าด้วยท่าน บอกกับพี่กับน้อง
ครับเอาใจสู้ครับสำหรับพี่น้องบ้านเพิงครับ
จับเบาอยู่ด้วยท่านเบาอยู่ มากน้อยโปรดติดตามนะครับ
อ่า อ่าลูกเจ้าพ่อภูดินครับ
ลูกเจ้าพ่อภูดินราศีป่ะ
บ้านเขาเองครับบ้านเขาเองบั้งไฟบ้านข่อยครับ
มันสิขาดถึงมองว่า
เอาใจซอยครับเอาใจซอยครับ
โยกตัวลดระดับลงมา ลดระดับลงมานะครับ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อมันสิตัดถึงมองบ่ ตามกติกาก็พาวานั่นละหางขาดก็จับเมา อ่ามีเบาอยู่นะครับเบิ่งกันไปก่อนนะท่านเด้อ ร้อยห้าสิบผ่านไป ย้อนร้อยถอยหลังมาหาเข้านี่ละพี่น้อง ฝาขาวหนาๆนี่นะครับกติแนมที่ตาโตมันจะเหลื่อมนะครับ นะ เขาจ้างเราบอก นะได้ร้อยหนึ่งเบาดีเบาดี เราเบาก็เบาเราก็เบาเลยแล้วก็ได้ร้อยหนึ่งเนาะเพื่อนไหนว่าเบา
ติดตามครับ
อ่าเบิ่งกันไปนะครับย้อนร้อยถอยหลังมาอยู่นะครับ
ว่าบังนี้สิเป็นจังไดครับ บังแรกผ่านไปก็ได้สามร้อย ประมาณสามร้อยหกสิบกว่าครับ ก็ผิดพลาดก็ขออภัยครับ
อ่าย้อนร้อยถอยหลังมาน้องฝ่ายขาวๆนี่ครับพี่น้อง
สำหรับ ลูกเจ้าพ่อภูดินครับ
เบิ่งกันเบิ่งกันสองร้อยผ่านไป เออเบิ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ
เป็นคิวที่รองสุดท้ายนะครับ
ตัดถึงมองเบาด้วยป่ะ
บั้งไฟก็ยังอีกหนึ่งบั้งครับ ครับผู้สาวครับ
รอยโยกรอยลดระดับเบาๆนะครับ
ผู้สาวถือต่อครับ
สองร้อยยี่สิบพันบาทเขาให้มันว่า นี่แหละครับมองขาวยังไงไม่ได้นี่แหละพี่น้อง โยกตัวลดระดับลงมานะครับ สองร้อยหกสิบพันบาท เราเบาเราเบา
แต่งตัวงามๆครับเอาชัยชนะกลับบ้านเฮาครับ ฝากเป็นแรงใจให้ ลูกเจ้าพ่อภูดินครับบ้านพึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับ
หลังจากนี้นะครับปิดท้ายรายการโดย อีกหนึ่งบ้าง ไฟฟ้าอาสยามนะครับบางที รายการเมื่อกี้นะครับ บอกไฟฟ้านะครับ
บ่ดับหรอ
บังต่อไปเรื่องบอกไฟฟ้านะครับให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ เจ้าลูกเจ้าพ่อภูดินครับ บังรองสุดท้ายครับ จาก
หลังจากบังนี้ระยะออกไปนะครับปอไฟฟ้านะครับเคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานเลยเด้อท่าน
บ้านเพิง อำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮาเองครับ นี่ครับ มาสองบังครับบังแรก ผ่านแล้วครับ ติดตามชมบังที่สองครับ
ขยับรอเลยนะครับขยับรอเลยหลังจากบางนี้ทะยานขึ้นไปนะครับ
สีย้อนแสงแน่นะครับพี่น้องเพราะว่า
ปอไฟฟ้านะครับเคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานเลยนะครับ
พื้นที่สถานที่มันแคบแห้งครับ
เหลืออีกหนึ่งบังนะครับ
หาจุดบ่ได้ครับ
บัตรสุดท้าย หลังจากบังนี้แล้วนะครับเป็นบัตรเด็ดอีกหนึ่งบัตรนะครับ ถ้าพี่เลี้ยงรถสุดท้ายทยอยถอยออกแล้วนะครับทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย ขอให้ทีมงานสอทออาทิตย์นะครับให้เจริญในหน้าที่การงาน ขึ้นสูงสูงลงซาซา บวกทีมงานเจ้าพ่อภูดินจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป ดันไปลูกดันไป
ที่นี่เลย โอ้โธ่ บั้งไฟบ้านผมครับ
ที่นี่เลย
สุดยอด
มันนอนเป็นน้ำมูพระสนบัน ลากดีๆลูกล่างให้มันสะอาดล่างให้มันเนียนดังเลีย โยก
เบิ่งข้อกันครับ
โย ก
คอทำงานเหรอครับ ไฟออกหัวเหรอครับ
วายวาย
คือยาวใช่เหรอครับ
มันแมนบาละพ่อ
ทำงานไหมครับ
พ่อ พ่อ วาย
อ่า
ติดเรียบร้อย โอ้ยเฮ็ดให้กูใจสิขาดนักเว้ย เที่ยวไหนบักลอยก็ได้
เบาสูงครับ เบาสูงครับ
อ่ะ เบิ่งไปก่อนเด้อท่านเด้อติดเรียบร้อยแล้วละ เดี๋ยวย่างไปศูนย์ค่อยก่อนฟัง ก้นออกเส้นหางก็ออกออกเส้นบังก็ออกเด้อท่าน ที่ขาดก็บ่ขาด อ่าเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป โยกตัวลดระดับลงมานะครับเออขาดออกแล้วหวานหางขาดออกแล้ว
นี่ครับจากทีมงานสร้างครับ
หมุนไปเข็มนาฬิกาครับตีวงแคบ อ่าเบิ่งกันไปก่อนกันที่ว่าเบามันก็ว่าท่านนี้ ได้รุ่นทั้งสองกำสองฝ่ายนะครับเบิ่งกัน ม่านฝ่าพื้นเดียวนะครับม่านฝ่าพื้นเดียว
กล่องบ่สามารถสิซูมได้ครับเพราะว่าสูงซะเหลือเกินครับสูงซะเหลือเกินครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ สองร้อยผ่าน อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออย่ามาเบิ่งเด้อ สองร้อยสิบปีผ่านไป เตรียมตัวลดละ เลขสามร้อยสามสิบ ชื่อ อ่ะเล่าเบาขึ้นเก่าได้ เบาต่อไปนะครับตัดถึงบองถึงบอลนะครับ ส่วนเด้อมาเบาดีกับว่ามีบอลละ
แม่นเราแฟบจังบ่ได้ ตัดตัดลงไปตัดหางนี่
สามร้อยห้าคะแนนกับผ่านแล้วนะครับ โยกตัวลดระดับลงมา มันละเบิ่งง่ายเนาะบังไฟใหญ่นี่ <laughs> ลดระดับลงมานะครับยี่สิบผ่านไป วิ
ต้ม
ตา สามร้อยยี่สิบสาม
เออ
ฮะ